เมื่อเขาไม่รู้จักบุญคุณของเราอยู่ เราก็อย่าไปเสียใจสิ เราเป็นผู้มีเมตตาเราเป็นผู้มีกรุณาความสงสารแก่เขา เราจึงช่วยเขา ให้พ้นจากทุกข์ให้มียศถาบรรดาศักดิ์ ช่วยคนให้เป็นคนดีช่วยคนให้เป็นคนมั่งมี ช่วยคนให้เป็นคนมีความสุขความสบาย นี่เราทำความดี เราสั่งสอนคนให้เป็นคนดีเราช่วยให้เขาให้เป็นคนดี ช่วยเขาให้มีความสุข เราทำความดีคือเราช่วยคนให้ ได้พ้นจากทุกข์ ให้เขามีความสุขเรายินดีในความดีของตนเองตรงนี้ อย่าไปคิดรังเกียจเขา อย่าไปคิดเสียใจ ว่าทำไมเขาจึงไม่รู้ว่าเราเป็นผู้ช่วยสงเคราะห์แล้วเขาจึงไม่รู้จักเราเป็นผู้มีบุญมีคุณแก่เขา เราอย่าไปเศร้าใจอย่างนั้น ให้เราคิดเสียว่าเรานี่แหละ ได้สร้างความดีและได้แนะนำให้คนเป็นคนดีได้ช่วยเขาให้พ้นจากทุกข์ ให้เขามีความสุขนี่ให้มุทิตาความพอยินดีถึงความดีของตนเองที่ได้ช่วยคนอื่นให้มีพ้นจากทุกข์และมีความสุข เราจึงจะเป็นผู้มีมุทิตาความพอยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีได้ใจก็สบายใจก็แช่มชื่นเบิกบานว่าตนเองได้แนะนำคนให้เป็นคนดีช่วยคนให้เป็นคนดีพ้นจากทุกข์มีความสุขอยู่สบาย นี่แหละจึงจะตั้งอยู่ในมุทิตาได้ เมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีเราควรพอยินดีด้วย อย่าไปรังเกียจเขา เราจึงจะตั้งอยู่ในมุทิตา ความพอยินดีแก่สัตว์อื่นได้ดีหรือบุคคลอื่นได้ดี แม้เราไม่ได้ช่วยก็ดีบางบุคคล แต่เขาได้ดีมีเงินทองมียศถาบรรดาศักดิ์สูง เราควรพอยินดีด้วย อนุโมทนาด้วยว่าบุคคลนั้นได้ ความดีได้มีความสุข นี่จึงจะจัดได้เป็นผู้ตั้งอยู่ในมุทิตาความพอยินดีได้